แรงบันดาลใจนะคะ คือตอนแรกๆนี่เราทำนาอย่างเดียว ทีนี้พอตอนกลางคืนเนาะก็ดูทีวีดูทีวีเห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าท่านเสด็จไปว่า ศูนย์เรียนรู้ของเศรษฐกิจพอเพียง ก็เลยหันตัวเองมา ปรับปรุงพื้นที่ของตัวเอง
นับจากวันนั้นที่คุณประยงพิมพระสุดน้อมนำพระราชดำริปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้บนพื้นที่กว่า สิบเจ็ด ไร่ ปลูกข้าว ขุดบ่อเลี้ยงปลา ปลูกไม้ผล และพืชผักสวนครัว พร้อมทั้งได้รับการชักชวนจากกอรมนจังหวัดอำนาจเจริญ ให้ไปเติมเต็มความรู้ ณ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดสกลนคร พร้อมทั้งนำมาปรับใช้ในพื้นที่เกษตรและการดำเนินชีวิต จนได้รับรางวัลศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงดีเด่น ประจำอำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ
คำว่าไร่นาสวนผสมคือมันไม่ได้มีอย่างเดียวใช่ไหม จะมีทุกอย่างจากตอนแรกขุดบ่อบ่อเดียว ต่อมาก็เป็นบ่อที่สอง และอีกมาเอ้า มันก็มีรายได้ ก็ขอบคุณทางทีมงานของกรมนจังหวัดอำนาจเจริญ ที่ทำให้ชีวิตจากเกษตรกร ชาวนาตัวน้อยๆ คือในฐานะยากจนก็ว่าได้ ณ ปัจจุบันนี้ก็มีอยู่มีกิน พอใช้ในครอบครัว คือเขาเขาเรียกอะไรอะมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน แต่ก่อนนี้เขาหัวเราะ แต่ทุกวันนี้มาปัจจุบัน โอ้ เป็นตาอ่อนซ่อนเนาะ อืม เนี่ย นี่แหละ ใจแล้วก็พองตูคือภูมิใจมากค่ะค่ะ
การที่จะมีบัตรประชาชนสักใบอาจเป็นเรื่องง่ายสำหรับบางคน แต่สำหรับคนคนนี้กว่าจะได้บัตรประชาชนต้องใช้เวลากว่า ยี่สิบ ปี
เห็นแผ่นโปสเตอร์ตามตลาดนะคะเขาจะเขียนว่ากรมนช่วยเหลือประชาชน แล้วก็ มีเบอร์ให้ติดต่อ หนึ่งสามเจ็ดสี่ ก็ปรึกษาว่า ตัวเองต้องการทำบัตรประชาชน ซึ่งเป็นบุคคลที่ถูกจำหน่ายออกไปแล้ว
คือตอนนั้นน่ะ ทางกลอมนเนี่ยพาน้องเข้ามาผมก็เข้าไปตรวจสอบดูผมเขาเลยว่ามีญาติอยู่ที่นี่ก็โทรไปหาเลยโทรมาปุ๊บแล้วมาหามาเจอกันปล่อยโฮเลยปล่อยโฮเลย รู้สึกว่าจะจากกันไปประมาณสามสิบปีนะครับทีนี้ผมก็รวบรวมหลักฐานเช็คดู ดูใบย้ายอะว่าย้ายมาจากขอนแก่น เขาก็แจ้งย้ายปลายทางมาอยู่ที่หมู่แปดแล้วก็ถ่ายบัตรในวันที่สิบเจ็ดพฤษภานะครับ น้องเขาก็มีสถานะบุคคลเรียบร้อยแล้วเหมือนเดิมกลับมาเป็นคนไทยเหมือนเดิม <laughs> นะครับ
ผมได้ช่วยชีวิตเขาไม่ใช่ชีวิตเขาคนเดียว ลูกเขาอีกสี่คน ญาติพี่น้องได้มาเจอกันผมก็เออภูมิใจ
ธงพระราชทานสีฟ้า สัญลักษณ์ช้างสามเชือก ในนามว่าพิทักษ์ป่าเพื่อรักษาชีวิต ได้โบกสะบัดประกาศก้องถึงการดูแลปกป้องพื้นป่าให้อุดมสมบูรณ์จนถึงทุกวันนี้ จากบทเรียนที่พื้นป่าดงใหญ่หลายแสนไร่เคยถูกทำลายจากการทำไร่ปอและมันสำปะหลัง จึงทำให้ชาวบ้านสำนึกในคุณค่าและร่วมกันปกป้อง ดูแล เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรบ้านสร้างถ่อนอก เพื่อพระราชทานธงพิทักษ์ป่าเพื่อรักษาชีวิตจำนวน สิบสอง ธง
ถวายความเคารพ พระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตรงหน้า ยัด
พระองค์ทรงมีพระราชดำริที่จะตอบแทนคุณงามความดี จึงทรงมีพระราชสาวนีให้จัดตั้งศูนย์ศิลปาชีพขึ้น เพื่อสร้างอาชีพเสริมให้แก่ราษฎร รวมทั้งปลูกฝังจิตสำนึกของราษฎรในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ อันเป็นแหล่งต้นน้ำลำธาร ปัจจุบันพื้นที่ป่าดงใหญ่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ไร่ เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์
ฉะนั้นก็ เราก็เลยมีการอบรมรสปนะครับเราก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ นะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็เป็นร้อยสามสิบคนนะครับสิบสามหมู่บ้านนะครับก็เป็นหมู่ละสิบนะครับแล้วเข้าเวร เข้าเวรทุกวันนะครับวันละสิบคนนะครับนะครับแล้วก็มีมีหลักสูตรของโรงเรียนด้วยในการดูแลป่า รู้สึกว่าลูกหลานเรา รุ่นใหม่ๆแกก็หวงแหนป่านะครับก็เป็นสมบัติของเราเนาะชิ้นชิ้นสุดท้ายแล้ว นะธง ช้างสามสามเสียนนะครับเรียกใช่ไหมเป็นธง ประเภทที่หาหาไม่ได้ในประเทศไทยนะครับนะครับแล้วก็ภูมิใจนะครับ พระราชินี พันปีหลวงแกบอกว่าถ้าถ้าเราดูแลไม่ได้ก็จะยึดคืน <laughs> ครับชุมชนก็บอกว่าจะดูแลรักษาจนชีวิตจะหาไม่
ก็ขอยืนยันกับ พี่น้องประชาชนนะครับว่า ทางกรมนจังหวัดอำนาจเจริญนะครับจะยืนเคียงข้างกับพี่น้องประชาชนรวมทั้งจะบูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วนนะครับในการเข้าไปแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่องต่อไปครับ
กอรมนเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร กอรมน ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช รับแจ้งเหตุความมั่นคง โทรสายด่วน หนึ่งสามเจ็ดสี่